พวกเขาเป็นอะไรกันเหรอ
แพ้น้ำแล้วก็สารเคมีฟอกหนังที่มาจากโรงงานฝั่งทางนั้นขอรับ กลิ่นกำมะถันนี่มีมานานคนแก่ๆเขาก็ป่วยกัน ท่านคิดเลยหายาแล้วก็จัดคนมาช่วยเหลือทุกเดือนขอรับ
แล้วทำไมถึงไม่มีใครแจ้ง ที่นี่มีกระทรวงอะไรบ้างนะ
กระทรวงอะไรก็ไม่ได้ขอรับ โรงงานนั่นของนายขจิตพสุธา ไม่เคยมีใครทำอะไรเขาได้ขอรับ
ทำไมไม่มีใครเอาผิดโรงงานนั่น เขาทำผิด
เขาทำผิดทุกอย่างมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่มีใครทำอะไรเขาได้ เขาสร้างโรงงานในฝั่งนี้ของเมืองทั้งหมด ฟอกหนัง ย้อมผ้า ทำอาหารกระป๋อง ทำถนนเส้นใหม่ปิดกั้นเส้นนี้ คล้ายจะกันให้เป็นโซนของคนชั้นแรงงานทั้งหมด
เลวมาก
คนส่วนใหญ่เขาทำงานกับโรงงานแถวๆนี้ ก็เลยอยู่ในภาวะจำยอม ปีปีหนึ่งนะครับ คนเจ็บป่วยล้มตายเป็นจำนวนมาก ชัยทัศน์เนี่ยเขาพยายามเอาเรื่องนี้เสนอเข้าสภา แต่ก็ไม่เป็นผล
ทั้งหมดนี่คือ
สิ่งที่ตระกูลพระสุธา ทำกับมันตาปุระ มิสนวลแก้ว เรื่องที่เกิดขึ้นกับน้องสาวของคุณ เราขอโทษแทนมันตาด้วย เราให้สัญญา เราจะพยายามไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก
คุณเหนื่อยไหม
ไม่มีอะไรเป็นความบังเอิญการที่เธอเดินเข้ามาในหัวใจ ทำให้รู้สองความจริง คือคำว่าเป็นไป ไม่ได้และรู้ว่าเธอ เป็นมากกว่าคน ที่ใช่ ที่ตามหามานานเท่าไรไม่เคยได้เจอ
วันนี้ ผมกับชัยทัศน์ มีเรื่องสำคัญจะคุยกับคุณทั้งสอง
ไม่ใช่ฝันหรือเพ้อที่เธอเกิดมาคู่กัน มันจริงกว่านั้น เธอเหมือนหนึ่งลมหายใจ
แค่อยากจะถามหน่อยถามหน่อยฉันอยากถามสักหน่อย iQIYI.